นะครับการคิดดีอะไรที่เกี่ยวกับการคิดดีเขาบอกว่า เคารพผู้โดยสารในฐานะผู้มีอุปการะคุณแน่นอนทำไมถึงจะต้องขนาดนั้นนะผู้โดยสารที่มีอุปการะคุณเขามีอุปการะคุณอะไรเขาให้ เขาให้สิ่งตอบ แทนก็คือ ให้เงินเราเป็นค่าจ้างท่านอาจจะบอกว่าก็ให้ค่าจ้างในเมื่อ ผมเองผมก็ต้องขับรถในการให้บริการครับแน่นอนครับถ้าไม่มีผู้โดยสารเป็นผู้อุปการะ ท่านจะมีเงินที่ไหนมารับมามามาใช้จ่ายนั้นการคิดดีก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาเป็นผู้อุปการะเรานะเราต้องให้ความเคารพนอบนอบไม่ต้องถึงขนาดกราบก็ได้ครับเพียงแต่การกระทำอะไรที่ทำส่งให้ส่งให้มองเลยเป็นภาพลักษณ์ที่ท่านดูแล้วสุภาพเรียบร้อย ท่านก็ให้ความเคารพเขา นะการเคารพไม่จำเป็นต้อง เอ่อเอ่อต้องไปกราบต้องไปไหว้นะครับแต่ว่าแค่คิดดีก็ถือว่าเป็นการเคารพแล้วนะครับ มีการนอบน้อมนะครับนอบน้อม นอบน้อมต่อผู้ใหญ่แน่นอนครับคนไทยเนี่ยครับผู้ใหญ่เราก็อ่อนน้อมถ่อมตนส่วนเด็กก็ให้ความอ่อนหวานพูดจาด้วยความ สุภาพไพเราะนะครับการประกอบอาชีพเนี่ยครับท่านต้องมั่งตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตและตรงต่อเวลาท่านจะเห็นนะครับเพื่อนเราหลายคนเลยนะครับมีการนำสิ่งของที่ผู้โดยสารทำตกลงหล่นไว้เนี่ยเอาไปให้เอาไปคืนหรือแจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับตรงต่อเวลาผู้โดยสารนัดเวลาไหนก็ไปส่งเวลานั้น นี่คือการคิดดีนะครับมีความมานะมีความอดทนไม่ย่อท้อไม่ได้ผู้โดยสาร ก็ ไม่ใช่ไปจอดรอนะครับก็ตระเวนหาไป นะครับต้องไม่ย่อท้อเพราะมันคืออาชีพของเราถูกไหมครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ดึงดันในสิ่งที่ผิด อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับทำในสิ่งที่ถูกต้องหมายความว่าผู้โดยสารบอกเร่งเร่งหน่อยผมต้องการความเร็วท่านก็ต้องชี้แจงผู้โดยสารว่าอ๋ออย่างนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักของกฎหมาย ชี้แจงท่านท่านก็เข้าใจแล้วมามีความจริงใจต่อผู้โดยสารการคิดดีอีกประการหนึ่งก็คือต้องโอบอ้อมอารีต่อเด็กแล้วก็คนชรา นะครับไม่เอาเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับว่า ถ้า เอ่อเราให้บริการเขาลักษณะที่กระโชกโคกฮากแล้วเนี่ยเขาจะพึงพอใจกับเราหรือไม่นะครับนะครับเมื่อมีการเกิดความเข้าใจผิดแล้วนะครับหรือว่า ผิดพลาดซึ่งระหว่างกันก็ขอโทษนะไม่จองเวรซึ่งกันและกันนะครับไม่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนจากผู้โดยสาร อันนี้สำคัญนะครับแล้วก็ละอายนะครับเพื่อจะกระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปในสิ่งที่ไม่ชอบนะครับแล้วก็มองโลกในแง่ดีเรานี่คือการคิดดีนะครับหรือศัพท์ทางภาษาวิชาการก็คือมโนจริยาก็คืออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยว กับเกี่ยวกับแนวความคิดทั้งนั้นเลยนะครับที่